สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทำจุดสูงสุดใหม่ที่บริเวณ 1,990 เหรียญ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับธนาคารเครดิตสวิสโดยประชาชนแห่เข้าถอนเงินจากธนาคารเครดิตสวิสจำนวนมาก ขณะที่วิกฤตธนาคารในสหรัฐที่ปิดตัวไปแล้วกว่า 3 แห่งได้ผลกระทบไปยังสาขาของธนาคาร SVB บริษัทสตาร์ทอัพ รวมถึงบริษัทในลักษณะของ Digital Asset ในประเทศอังกฤษและสิงคโปร์ อย่างไรก็ตามภาครัฐต่างพยายามเข้าควบคุมความตื่นตระหนก โดยธนาคาร USB ได้รับเทคโอเวอร์ธนาคารเครดิตสวิสเพื่อรักษาเสถียรภาพของการเงิน และป้องกันเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีเงื่อนไขว่าภาครัฐจะต้องดำเนินการเข้าช่วยอีก 6,000 ล้านเหรียญ สำหรับภาพรวมวิกฤตธนาคารในสหรัฐ เฟดพยายามออกมามาตรการเพื่อค้ำประกันเงินฝากของธนาคาร SVB ขณะที่รัฐมนตรีการคลังสหรัฐออกมาเตือนเฟดให้เดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป โดยพิจารณาจาก ECB ที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ซึ่งคาดว่าจะมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมสัปดาห์นี้ ด้านกองทุนทองคำ SPDR วันศุกร์เข้าซื้อ 6.36 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 921.08 ตัน เป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับปรับค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าอย่างรวดเร็วจากระดับ 34.60 บาทต่อดอลลาร์ลงมาที่ 34 บาทต่อดอลลาร์ และคาดว่าค่าเงินบาทอาจจะมีโอกาสหลุดระดับ 34 บาทต่อดอลลาร์ลงมาได้อีก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่ระยะสั้นที่บริเวณ 1,978 เหรียญ โดยสัญญาณทางเทคนิคยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้น แม้ว่าจะมีการเริ่มสัญญาณภาวะซื้อมากเกินไป ใน RIS ขอโทษค่ะ ใน RSI และภาพรวมยังเป็นสัญญาณไม่กลับตัวในระยะสั้น ขอโทษค่ะ แต่ภาพรวมยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวในระยะสั้น โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับ 1,950 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,990 เหรียญ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนยังแนะนำให้ขายทำกำไรและหาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว ควรระมัดระวังการแกว่งตัวของราคาทองคำในช่วง 2-3 วันนี้ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,955 เหรียญ และแนวต้าน 1,995 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,955 เหรียญ และแนวต้าน 1,995 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 31,500 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 31,900 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,950 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,940 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,990 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,000 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ